สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผม กะ มื้อนี้ก็ได้เหรียญมาอีกแล้วครับ มาดูดูคนอัน คนนิยมนะครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกค้าเอาไม่ถักบ่อยที่สุดก็คือเหรียญครุฑครับ เหรียญครุฑพศสิบเจ็ดนี่ครับ เหรียญครุฑพศสิบเจ็ด ผมถักไป ไปหลายเลยครับ มาหลายมากเพราะว่าอยู่นี่เป็นที่ เป็นที่ต้องการของคนครับ เพราะว่าเหรียญนี้มีพุทธคุณด้านใน พุทธคุณเป็นมหาอำนาจเป็น ป้องกันภัยครับเหรียญครุฑเพิ่นมีความเสื่อมสั่นป้องกันภัยป้องกันภูตผีปีศาจนี่สินะ เป็นพญาครุฑ โดยเฉพาะเหรียญนี่ครับสองพันห้าร้อยเอ้ยสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่ครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทนี่ครับตอนนี้ ถักบ่อยที่สุดครับ เพราะว่าที่ถักเป็นข้อมือเป็น สร้อยข้อครับ ห้อยข้อสิก็มีครับมาหลาย มือหนึ่งรับออเดอร์มาหลายเลยครับเป็นสิบสิบเหรียญครับ นี่ครับ มือนี้กะเลยสิมาถัก ถักหุ่มให้เบิ้งครับเคยเฮ็ดหลายเที่ยแล้วล่ะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นยังบ่ทันเข้าใจเนาะครับเนาะ พอดีเด้งานมากก็เลยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ถือโอกาสเฮ็ดให้เบิ่งนำครับ เพื่อเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาสิได้ สิได้เฮ็ดเป็นนะครับ นี่มื้อนี้ใส่สองสีครับสีเหลืองกับสีดำครับ สีเหลืองกับสีดำนี่ครับหลังจากนั้นผมก็สิตัดขึงบางสีครับ ขึงแบบนี้ คล้องใส่กับถังน้ำคือเก่าครับ เพื่อนๆคนใดบ่มีแนวคล้องกับคล้องใส่กับกกไม้กกไหลก็ได้ครับนี่ครับ วิธีถัก แล้วก็มาผูกนี่ใส่ท่านเอาสองสีกับผูกสีครับ ผูกสองด้านครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆที่ว่าเข้าใจครับ จากนั้นก็ดึง นี่ครับก็ดึงเขาสิบาทนี่ครับ นี่ครับ จกเข้า นี่เรามาเบิ่งความกว้างของเหรียญครับ เหรียญบ่กว้างมากเขาก็บ่ต้องเฮ็ดกว้างครับ นี่ครับสลับไขว้มา สลับไขว้มาแล้วก็จับตัวนี้บีบไว้ นี่ครับ สอดเข้า หมดไป นี่ครับ นี่ครับ สลับไปเรื่อยๆจังซี่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับสลับไปเรื่อยๆครับ นี่สลับไปเรื่อยๆ นี่สลับ นี่ครับสลับไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสิได้ ความติดเงาต้องการครับ ผมเฮ็ดแต่อัน ลายแบบนี้แหละครับบ่ค่อยเฮ็ดเป็นลายอื่น แบบนี้ง่ายดีครับ จกขึ้นจกลง นี่ครับหลังจากได้ความยาวแล้วครับผมจะเอาขุดอยู่ข้างหน้าครับเพราะต้องการอันใดอยู่ข้างหน้าเขาก็ต้องมา นี่ครับ มัดครับมัดให้ตรง นี่ นี่ครับ ข้างนี้ก็ผูกคือกันครับ นี่เขาก็มัดไว้ครับ นี่ครับเป็นส่วนสองส่วนนี่ครับนี่ไว้อย่างสิครับ นี่ถักเป็นห่วงครับบาดนี้เป็นห่วง นี่ครับขึงให้ตึงแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับเขาเสียวห่วงสองสี กับมัดเข้าไป นี่คือขั้นตอนเฮ็ดห่วงนะครับ นี่ครับ สลับบนสลับล่างครับ เป็นไล่แบนนะครับไล่แบน นี่ครับ นี่ ถ้าเราอยากได้ ห่วงหนาขึ้นเราก็ถักสลับไปครับสลับให้มันใหญ่มันหนาขึ้นครับ อยู่ที่ว่า โตงานของเรามันสิ น้ำหนักหลายบ่สินะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาก็ตัดออกครับตัดออก หลังจากเขาถักมาชนแล้ว นะ นี่ครับแล้วก็มามัดใส่กันเลยครับมัด มัดโค้งออกมาครับ นี่ครับ นี่เป็นห่วงครับ นี่ครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ วิธีถักเหรียญแบบง่ายๆครับ แบบ แบบไล่ง่ายๆ แล้วก็เฮ็ดห่วงใส่แค่นี้ครับนี่ครับ ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากปานใดเด้ครับนี่ครับ นี่ครับ ลองไปถักเบิ่งเด้อครับผมสำหรับผู้ใดกำลังหัดถักใหม่ๆอยู่ครับ เอาวิธีนี้ไปถักกันได้ได้ครับนี่ครับ วันนี้ก็ มาเฮ็ดให้เบิ่งแค่นี้แหละครับ พอดีเฮ็ดงานให้ลูกค้าก็ ถือโอกาสทักให้เพื่อนๆที่กำลังเข้ามาฝึกได้เบิ่งครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำเด้อ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ